สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ VI Station สถานีคนรักการลงทุนเน้นคุณค่า วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่อง ไทยกับกัมพูชา ในมุมของนักลงทุน ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ไม่ใช่แค่ข่าวการเมืองนะครับ แต่มันเชื่อมโยงกับหุ้นโดยตรง โดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวกับชายแดนและการค้า หากความสัมพันธ์ดีขึ้น มีความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ หรือเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษ หุ้นกลุ่มแรกที่ได้ประโยชน์คือ หุ้นโลจิสติก ขนส่งชายแดน เช่น WICE JWD และ Sonic ไทยกับกัมพูชา มีจุดผ่านแดนการค้าหลายจุด โดยเฉพาะจังหวัดสระแก้ว หากมีการค้าขายมากขึ้น หรือเปิดเส้นทางใหม่ หุ้นขนส่งจะได้แรงหนุน หุ้นนิคมอุตสาหกรรม เช่น AMATA กับ WHA ถ้ามีการย้ายฐานการผลิตบางส่วนไปยังพื้นที่ติดชายแดน หรือมีการลงทุนเขตเศรษฐกิจร่วม สองบริษัทนี้จะได้ประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม หุ้นค้าปลีก อุปโภคบริโภค CPALL BJC CBG OSP เซเว่น อีเลฟเว่น และ Big C มีสาขาในกัมพูชา ถ้าการบริโภคในประเทศเพื่อนบ้านฟื้นตัว แบรนด์ไทยเข้าไปมากขึ้น หุ้นโครงสร้างพื้นฐาน GULF จี พี เอส ซี ซี เค พี บริษัทไทยมีศักยภาพส่งไฟฟ้าข้ามพรมแดน หรือร่วมลงทุนโครงสร้างพื้นฐานใน CLMV ได้ หุ้นโรงพยาบาล BDMS BH เพราะคนไข้จากกัมพูชานิยมเข้ามารักษาในไทยมากขึ้น โดยเฉพาะโซนตะวันออก แต่ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าความสัมพันธ์มีความตึงเครียด เช่น ปิดด่านชั่วคราว หรือมีข้อพิพาท หุ้นกลุ่มที่ต้องระวังคือ หุ้นโลจิสติกชายแดน ขนส่งสะดุด หุ้นที่พึ่งพาการส่งออก เช่น โอ เอส พี CBG หุ้นนิคมและโครงสร้างพื้นฐานชายแดน ข่าวไทยกับกัมพูชา ไม่ใช่แค่ข่าวการทูตนะครับ แต่มันคือสัญญาณที่ VI ต้องจับตา เพราะมันเชื่อมโยงกับแนวโน้มระยะยาวของบริษัทจดทะเบียนหลายตัว จำไว้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็เป็นหนึ่งในปัจจัยพื้นฐานที่ VI ต้องดู ติดตาม VI Station ช่องที่พาคุณเข้าใจการลงทุนอย่างมีเหตุผล เพื่อสร้างความมั่งคั่งระยะยาวไปด้วยกันครับ